สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนนะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์มัสทูรา ละใบเดน หรืออาจารย์ทูรานะคะ อาจารย์จะมาพูดเรื่องการเลี้ยงสัตว์น้ำเศรษฐกิจ สัตว์น้ำเศรษฐกิจคืออะไร สัตว์น้ำเศรษฐกิจหมายถึงสัตว์น้ำที่มีการซื้อขายกันทั่วไปในท้องตลาด สามารถทำรายได้ให้กับผู้ผลิตหรือผู้เกี่ยวข้อง และประกอบอาชีพได้นะคะ สัตว์น้ำเศรษฐกิจที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือปลานะคะ ได้แก่ ปลานิล ปลาดุก ปลาตะเพียนขาว ปลาสลิด ปลาสวาย ปลากระพง และก็ปลาเก๋านะคะ สอง กุ้งที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจก็ได้แก่ กุ้งขาวแวนดาไมน์ กุ้งกุลาดำ และก็กุ้งก้ามกรามนะคะ สาม หอยที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจก็ได้แก่ หอยแมลงภู่ หอยนางรม หอยแครง และสี่ ปูก็ได้แก่ปูดำ และก็ปูม้านะคะ สำหรับรูปแบบในการเลี้ยงสัตว์น้ำนั้น ในที่นี้อาจารย์จะยกตัวอย่างในการเลี้ยงปลากับการเลี้ยงกุ้งนะคะ สำหรับการเลี้ยงปลาก็จะเลี้ยงในบ่อดิน บ่อซีเมนต์ หรือบ่อผ้าใบนะคะ แล้วก็เลี้ยงในกระชังค่ะ ส่วนการเลี้ยงกุ้งนั้นก็จะเลี้ยงในบ่อดิน แล้วก็ในบ่อผ้าใบหรือบ่อซีเมนต์นะคะ ปัจจัยที่สำคัญสำหรับการเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ ก็ได้แก่สายพันธุ์ อาหาร การจัดการสิ่งแวดล้อม และก็โรคนะคะ ปัจจุบันมีความต้องการเลี้ยงสัตว์น้ำให้ได้ผลผลิตมากขึ้น จึงต้องมีการจัดการเลี้ยงสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรือปลาก็ตามนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือการจัดการสภาพแวดล้อม การมีคุณภาพน้ำที่ดี เมื่อเราเลี้ยงสัตว์น้ำที่มีความหนาแน่นสูง ก็มักจะเกิดปัญหาที่ตามมานั่นก็คือโรคนะคะ อาจารย์จะขอยกตัวอย่างการเลี้ยงกุ้งนะคะ ซึ่งถือเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่มีผลผลิตและก็มีมูลค่าสูงสุดในประเทศไทยนะคะ โดยในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลผลิตอยู่ที่ สี่แสน ตัน คิดเป็นมูลค่าเท่ากับ หกหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ ในการเลี้ยงกุ้งนั้นก็จะเริ่มจากการเตรียมบ่อนะคะ การคัดเลือกพันธุ์กุ้ง แล้วก็วิธีการเลี้ยงกุ้งค่ะ
เลี้ยงกุ้งอย่างไร ปลอดภัย อี เอ็ม เอส ตอนที่หนึ่ง การเตรียมบ่อกุ้ง การเตรียมบ่อก่อนปล่อยลูกกุ้งสำหรับบ่อใหม่เพื่อการเลี้ยงครั้งแรก หรือการเตรียมบ่อหลังจากจับกุ้งในแต่ละครั้ง เพื่อให้พื้นก้นบ่อสะอาด เหมาะสมกับการเลี้ยงในครั้งต่อไป แต่ละฟาร์มและแต่ละพื้นที่จะมีการเตรียมบ่อที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นกับลักษณะของดินพื้นบ่อ เช่น ดินเป็นกรด ดินทราย ดินลูกรัง หรือดินเหนียวแข็ง และความสะดวกด้านอื่นๆด้วย วิธีการในการเตรียมบ่อเพื่อนำกุ้งมาเลี้ยง จะมีวิธีการเตรียมดังนี้ รวมเลนออกจากบ่อ ตากบ่อให้แห้ง หรือไม่เอาเลนออก แต่กระจายเลน เติมน้ำประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ใส่จุลินทรีย์ย่อยสลายให้ทั่วบ่อ วัดปริมาณแอมโมเนียประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง พี พี เอ็ม ถ้าแอมโมเนียยังสูงอยู่ เติมจุลินทรีย์ซ้ำ ทิ้งไว้ สองถึงสาม วัน ให้ทำซ้ำจนกว่าจะมีแอมโมเนียไม่เกิน หนึ่ง พี พี เอ็ม กรองน้ำจากบ่อพัก กำจัดพาหะ ใส่สารฆ่าเชื้อเท่าที่จำเป็นสำหรับบ่อที่เคยเป็นโรคมาก่อน และปรับ พี เอช น้ำให้อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ถึง แปดจุดสอง ด้วยวัสดุปูน ใส่กากน้ำตาล ยี่สิบ ลิตรต่อไร่ และจุลินทรีย์ปมหนึ่ง ในอัตรา หนึ่งร้อย ลิตรต่อไร่ ยุคปัจจุบัน ฟาร์มเลี้ยงกุ้งต้องประเมินและวางแผนล่วงหน้าก่อนการเลี้ยงกุ้งในแต่ละรอบการผลิตเสมอ เพราะสถานการณ์ด้านการผลิตและการตลาดของกุ้งโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว ถ้าไม่มีการประเมินและวางแผนล่วงหน้า อาจทำให้เสียโอกาสในการสร้างกำไร และทำให้ขาดทุนในรอบการผลิตนั้นได้ง่าย เพราะฉะนั้น การเตรียมบ่อกุ้งจึงถือเป็นการเตรียมการและการวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อน ที่เราจะลงมือเลี้ยงและลดปัญหาของเกษตรกรไปขั้นต่อไป เลี้ยงกุ้งอย่างไร ปลอดภัย อี เอ็ม เอส ตอนที่สอง การเตรียมลูกกุ้ง การเลี้ยงกุ้ง สิ่งที่ต้องคำนึงถึงเป็นอันดับแรก คือ การเลือกลูกกุ้ง ควรเลือกลูกกุ้งที่มีคุณภาพ ให้มีอัตราการเจริญเติบโตสูง อัตรารอดสูง ขนาดลูกกุ้งสม่ำเสมอ ไม่แตกไซส์ และสามารถต้านทานโรคจากไวรัสได้ดี เกษตรกรก็จะไม่เสี่ยงต่อการประสบปัญหากุ้งตาย โดยเกษตรกรต้องใส่ใจอย่างมากในการคัดสรรลูกกุ้งและปล่อยลงบ่อ โดยจะมีวิธีการดังต่อไปนี้ คือ ลูกกุ้งจะต้องผ่านการตรวจหาเชื้อแบคทีเรีย สาเหตุโรค อี เอ็ม เอส หรือ เอ เอช พี เอ็น ดี มีความแข็งแรงและทนต่อความเครียดตามมาตรฐานของกรมประมง หรือห้องปฏิบัติการที่เชื่อถือได้ ชำลูกกุ้งก่อนปล่อยเลี้ยง อัตราส่วน หนึ่งแสน ตัวต่อน้ำ หนึ่งร้อย คิว ให้ออกซิเจนและสร้างอาหารธรรมชาติในบ่อชำ ก่อนปล่อยกุ้งตรวจวัดคุณภาพน้ำ ใส่จุลินทรีย์ ปรับ พี เอช น้ำช่วง เจ็ดจุดแปด ถึง แปด และคุมแอมโมเนียไม่เกิน หนึ่ง พี พี เอ็ม ชำกุ้งนาน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน จึงปล่อยลงบ่อใหญ่ที่ปรับสภาพน้ำให้ใกล้เคียงกับสภาพของบ่อชำ กรณีที่ไม่ได้ชำกุ้ง ลูกกุ้งในช่วง สิบถึงสิบห้า วันแรก ให้กินอาหารธรรมชาติเป็นหลัก แล้วจึงค่อยให้อาหารสำเร็จ โดยอาหารที่ให้ในช่วงหนึ่งเดือนแรก ไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ต่อลูกกุ้ง หนึ่งแสน ตัว มีเกษตรกรบางราย ใช้วิธีการปล่อยลูกกุ้ง บริเวณมุมที่ลึกที่สุดของบ่อ ส่วนมากจะเป็นบริเวณที่ใช้สำหรับจับกุ้ง โดยนำน้ำเค็มมาเติมจนได้ความเค็มพอเหมาะที่จะปล่อยลูกกุ้ง คือประมาณ สิบ พี พี ที ในขณะพื้นที่บ่อส่วนใหญ่ไม่มีน้ำ มีเฉพาะบริเวณด้านลึกเท่านั้น ข้อแนะนำ ถ้าจะใช้วิธีนี้ควรจะขุดให้พื้นบริเวณที่มุมบ่อด้านลึกที่จะปล่อยลูกกุ้ง ลึกลงไปอีกประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร โดยมีพื้นที่ลึกประมาณ หนึ่งร้อย ตารางเมตร สูบน้ำจืดเข้าไปในบ่อ และเติมน้ำเค็ม ความเค็มสูงจากนาเกลือ เติมลงไปจนได้ความเค็มประมาณ สิบ พี พี ที พื้นที่น้ำจะท่วมบริเวณส่วนที่ขุดให้ลึกทั้งหมดที่มุมบ่อออกไปท่วมพื้นที่บ่อประมาณไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บ่อทั้งหมด ใช้เครื่องตีน้ำหนึ่งเครื่องในบริเวณที่น้ำลึก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร เตรียมน้ำก่อนปล่อยลูกกุ้งประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็พอ เพื่อหลีกเลี่ยงตัวอ่อนของแมลงปอ ที่จะไข่ในบ่อและการเกิดขี้แดด เลือกลูกกุ้งคุณภาพดี ขนาด พี สิบสี่ถึงสิบห้า ส่วนมากจะปล่อยในตอนเช้าที่อากาศไม่ร้อนมาก
การอนุบาลเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเป็นอะไรที่ดีสำหรับการ การเลี้ยงสัตว์ เพราะว่าหนึ่งคือโอเคแหละลูกกุ้งมาจาก hatchery หรือว่า ก็คือทุกอย่างมันสมบูรณ์ใน hatchery อยู่ดีๆเราเอามาปล่อยตู้มในในพื้นที่ใหญ่ โดยที่ค่าน้ำต่างๆมันมันมันอาจจะไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นการอนุบาลเนี่ยคือเราสามารถควบคุมได้ทุกอย่างแม้กระทั่งออกซิเจน คือปัจจัยของผมเนี่ยผมคิดว่าออกซิเจนฆ่าทุกอย่างในที่ไม่ดี ในค่าแบคทีเรียค่า เชื้อต่างๆเนี่ยผมว่าออกซิเจนช่วยได้เยอะมาก
ขั้นตอนการเตรียมลูกกุ้งและการปล่อยลูกกุ้ง นับเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่เกษตรกรต้องถือเป็นหัวใจหลักในการเลี้ยงกุ้ง เพื่อให้ได้กุ้งที่มีคุณภาพ และสามารถเข้าสู่ท้องตลาด สร้างรายได้อันงดงามให้กับเกษตรกรต่อไป เลี้ยงกุ้งอย่างไร ปลอดภัย อี เอ็ม เอส ตอนที่สาม การเลี้ยงกุ้ง การจัดวางแผนผังฟาร์มได้อย่างชัดเจนและมีระบบการจัดการด้านการเลี้ยงที่ดี จะทำให้เกษตรกรไปถึงฝั่งฝันได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะได้กุ้งที่มีคุณภาพ โดยเทคนิคของเกษตรกรก็มีวิธีการจัดการแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละฟาร์ม ตามมาตรฐานทั่วไป การบริหารจัดการการเลี้ยงกุ้ง เพื่อให้ได้ผลดีจะมีข้อปฏิบัติในระหว่างการเลี้ยงดังนี้ ควบคุมเชื้อแบคทีเรียในตัวกุ้งระหว่างการเลี้ยง โดยให้กินโปรไบโอติก ชนิดที่ผ่านการหมักแล้ว หรือสมุนไพร เช่นข่า ผสมอาหารให้กุ้งกิน เริ่มตั้งแต่ช่วงที่กุ้งเริ่มกินอาหาร และผสมให้อย่างน้อยวันละหนึ่งมื้อ จนกว่าจะจับกุ้งขาย รักษาสมดุลของจุลินทรีย์ภายในน้ำระหว่างการเลี้ยงกุ้ง ได้แก่ หนึ่ง ใส่จุลินทรีย์ในน้ำทุก สามถึงห้า วัน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด ของการปล่อยกุ้งลงบ่อ สอง ควบคุมแอมโมเนียรวมในน้ำให้ได้ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง พี พี เอ็ม และไนเตรต ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ พี พี เอ็ม สาม ใส่กากน้ำตาลทุกวัน โดยละลายน้ำใส่ให้ทั่วบ่อก่อนการให้อาหารมื้อแรกของวัน ในอัตรา หนึ่ง ลิตร ต่อทุกๆการให้อาหารกุ้ง แปด กิโลกรัม สี่ ตรวจเช็คเชื้อวีบริโอ รวมในน้ำทุกสัปดาห์ เริ่มเช็คเมื่อกุ้งอายุได้ สิบห้า วัน และนี่คือเทคนิคของการจัดการหลังจากเราได้ปล่อยลูกกุ้งลงบ่อไปแล้ว เพื่อให้การเลี้ยงกุ้งเกิดประสิทธิภาพ ได้กุ้งไซส์ใหญ่ ได้คุณภาพตามที่ท้องตลาดต้องการ อีกทั้งเกษตรกรชาวไทยของเราก็จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วย กับอาชีพการทำเกษตรกรรม เลี้ยงกุ้งที่ประสบความสำเร็จ
นอกจากนี้ปัจจุบันมีการเลี้ยงสัตว์น้ำโดยระบบหมุนเวียนน้ำนะคะ หรือเรียกกันว่าระบบปิดนะคะ ทำให้ไม่มีการปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งจะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ถือเป็นการเลี้ยงสัตว์น้ำที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้มีการเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างยั่งยืน และทั้งหมดนี้เป็นความรู้พื้นฐานของการเลี้ยงสัตว์น้ำเศรษฐกิจนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาค่ะ สวัสดีค่ะ